รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมที่รักทุกท่านรายการแสงธรรมวันนี้เราจะพิจารณาบทพระคัมภีร์ของวันอาทิตย์สัปดาห์ที่สิบห้าในเทศกาลธรรมดานะครับ บางครั้งพ่อก็เคยรู้สึกว่าบรรดาเด็กๆที่โตขึ้นในเมืองเนี่ยกว่าเขาจะรู้คุณค่าของ ข้าวที่เราไปคดแล้วก็ได้กลิ่นหอมจากหม้อข้าวขึ้นมาจมูก แล้วเขาจะรู้ถึงคุณค่าของสายน้ำใสสะอาดบางทีชีวิตของเขาก็ต้อง เติบโตมีสติปัญญาบรรลุนิติภาวะแล้วดีไม่ดีคนที่อยู่ในเมืองนานๆเนี่ยอาจจะไม่ซาบซึ้งถึงสิ่งที่มีคุณค่าเหล่านี้เลยกลับไปชื่นชม ปูนซีเมนต์ตึกอาคารบ้านเรือนสถาปัตยกรรมที่สวยงามซึ่งก็เป็นของดีแต่กลับไม่คิดถึงสายน้ำใสสะอาดที่ไหลเวียนอยู่ในบ้านเรา วันนี้พ่ออยากจะเริ่มเรื่องนี้เพราะว่าบทสดุดีที่เราไปวัดวันนี้นะครับเอามาจากบทสดุดีที่หกสิบห้าเนี่ยเขาพูดเรื่องนี้ ทุกทีเราพิจารณาบทอ่านที่หนึ่งบทอ่านที่สองบทพระวรสารไม่ได้พูดถึงบทสดุดีเลยนะครับ เด็กๆในเมืองหรืออาจจะแม้แต่เด็กๆในชนบทอาจต้องใช้เวลาเติบโตทางสติปัญญาจนมีวุฒิภาวะจึงจะเข้าใจซาบซึ้งถึงความหมายในบทเพลงสดุดีที่จะอ่านกันในพิธีมิสซาวันอาทิตย์นี้ พระองค์เสด็จมาเยี่ยมแผ่นดินและทรงทำให้อุดมสมบูรณ์ทรงโปรดให้แผ่นดินมั่งคั่งอย่างมาก คลองของพระเจ้ามีน้ำเต็มล้น พระองค์ทรงจัดหาข้าวสาลีไว้ให้มนุษย์พระองค์ทรงเตรียมไว้เช่นนี้ คือทรง รดน้ำรอยไถให้ชุ่มฉ่ำทรงปรับพื้นดินให้ราบเรียบ ทรงพรมดินให้นุ่มด้วยสายฝนและประทานพรแก่หน่ออ่อนที่งอกขึ้นมา พระองค์ประทานผลิตผลอุดมสมบูรณ์ในแต่ละปีพระองค์เสด็จไปที่ใดที่นั่นก็มีแต่ความอุดมสมบูรณ์ กว่าเราจะมีเวลามาคิดเรื่องพื้นฐานที่สำคัญที่สุดคือการปลูกข้าวน้ำสะอาดที่จะดื่มอากาศสดชื่นที่จะหายใจพืชผักผลไม้เนื้อสัตว์ในคอกที่เป็นอาหารดำรงชีวิต ชีวิตก็หมดเวลาไปกับความสนใจตามสภาพแวดล้อมแบบเมืองในป่าคอนกรีต เหตุผลนี้เองจึงมักทำให้เด็กๆคิดไปไม่ถึงพระพรแห่งการเก็บเกี่ยวพืชผล มองเลยคุณค่าของข้าวหอมในหม้อที่กำลังจะคดมารับประทาน เพลงสดุดีบทนี้ชักนำเราให้มองเห็นพระพรแห่งพืชพันธุ์ธัญญาหารที่เป็นผลผลิตของแผ่นดินแต่มีพระเจ้าประทานมาประทับอยู่เบื้องหลัง เราพูดถึงบทสดุดีก็จะนำเข้าไปสู่บทอ่านที่หนึ่งประกาศกอิสยาห์ทรงใช้ภาพลักษณ์ที่สายฝนลดลงมายังแผ่นดิน มันจะไม่กลับขึ้นไปท้องฟ้าจนกว่ามันจะทำให้ดอกไม้ต้นหญ้าพืชพันธุ์ธัญญาหารเกิดผลผลิตแก่แผ่นดินฉันใด พระวาจาของพระที่ประกาศออกไปที่พระเป็นเจ้าทรงให้ประกาศกออกไปเทศสอนก็จะไม่กลับไปหาพระองค์จนกว่าจะทำให้คนกลับใจเปลี่ยนใจในทางที่ดีขึ้นฉันนั้น ประกาศกอิสยาห์ใช้ภาพลักษณ์ของสายฝนที่พร่างพรมลงมาราดรดผืนดินจะไม่หวนกลับไปสู่ฟากฟ้าจนกว่าจะทำให้เกิดสิ่งดีเป็นอาหาร ก่อเกิดมวลดอกไม้งดงามและสมดุลของแผ่นดินฉันใด พระวาจาของพระเจ้าที่ประทานมาแก่มนุษย์ผ่านการประกาศของประกาศกและผู้รับใช้ของพระองค์ จะไม่สูญเปล่าแต่จะต้องบังเกิดผลการกลับใจเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นในตัวของผู้ได้ยินพระวาจาของพระองค์ฉันนั้น อิสยาห์ต้องการจะประกาศสองเรื่อง คือหนึ่ง พลังแห่งพระวาจานี้ยิ่งใหญ่เมื่อประกาศออกไปย่อมก่อเกิดผลดีในจิตใจของผู้คน ดังนั้นการประกาศพระวาจาของพระเจ้าเป็นสิ่งจำเป็นเขาจะฟังหรือไม่ฟังในขณะนี้ ประกาศกของพระเจ้าก็มีหน้าที่ต้องประกาศออกไปอย่าท้อใจเพียงแค่เพราะมีการมีปฏิกิริยาเมินเฉยของผู้คนในขณะนั้น รายการแสงธรรมพยายามจะสื่อสารพระวาจาของพระเป็นเจ้าออกไป โดยที่ไม่ได้คิดว่าคนจะเมินเฉยหรือมีปฏิกิริยาอะไรออกไปทำไมครับ เพราะว่าการทำงานของพระวาจาเป็นแบบนี้ครับ พระวาจาของพระเจ้านี้ศักดิ์สิทธิ์เพียงแค่ฟังผ่านหูแม้ไม่เข้าใจก็ล้างปากล้างดวงตาล้างหูล้างใจ และจะมานอนนิ่งในดวงใจ พอเรากลับเข้าไปในห้องเงียบๆพระวาจาเหล่านี้จะหวนกลับขึ้นมาปลอบใจและให้กำลังใจแก่ปัญหาที่เราพบเจอ นี่เป็นการทำงานของพระวาจาของพระครับ สอง ประกาศกอิสยาห์ยังต้องการจะบอกว่า อย่าดูหมิ่น เมินเฉยการประกาศพระวาจาของพระเจ้า ถ้าเราประกาศเองไม่ได้เราก็ควรสนับสนุนให้กำลังใจ พวกสมณะต้องเอาใจใส่ในการประกาศพระวาจาฆราวาสต้องคิดว่าตนก็มีหน้าที่ประกาศให้ทุกคนในครอบครัวได้รับฟังพ่อแม่ หาช่องทางให้พระวาจาเข้ามาในบ้านเรา เหมือนเราหว่านเมล็ดพืชแม้จะไปตกในเนื้อดินที่แตกต่างกันแต่ก็มีบางเมล็ดบังเกิดผลร้อยเท่าบ้างหกสิบเท่าบ้างสามสิบเท่าบ้าง คราวนี้เราก็เลยนำมาสู่บทพระวรสารในวันนี้เพราะว่าบทพระวรสารนบุญมัทธิวเล่าว่าพระเยซูเจ้าทรง เทศสอนแล้ววันนี้พระเยซูเจ้าทรงเทศสอนอุปมาเรื่องผู้หว่านออกไปหว่านเมล็ดพืชเหมือนกับคนเทศออกไปเทศ บางเมล็ดตกลงบนเนื้อดินดีบางเมล็ดไปตกลงบนเนื้อดินที่มีวัชพืชปกคลุม บาง ก็เลยเกิดผลไม่เท่ากัน ในวันนี้พระเยซูเจ้าประทับในเรือส่วนผู้ฟังอยู่บนทะเลสาบแกลิลี พระสุรเสียงของพระเยซูเจ้าคงมีแรงลมทะเลลมทะเลพัดจากทะเลเข้าสู่ฝั่งในเวลากลางวัน ส่งให้ได้ยินกันทั่วหน้า หรืออาจจะมีเรือลำอื่นๆจอดเทียบอยู่ตามชายฝั่งให้คนอื่นขึ้นไปนั่งบนกราบเรือยืนในเรือเพื่อฟังคำเทศของพระองค์ เนื้อหาของพระวรสารเรื่องเมล็ดตกในเนื้อดินแตกต่างกันนี้ทำให้พระสงฆ์เต็มใจ ว่าคนที่มาร่วมพิธีมิสซาเขามาด้วยใจที่พร้อมไม่เท่ากัน และยังเตือนใจสัตบุรุษด้วยว่าการจะกินพระวาจาหวานฉ่ำอิ่มใจนั้นอุปสรรคส่วนหนึ่งก็อาจจะมาจากตัวเขาเอง น่าสังเกตว่าพระเยซูเจ้าไม่ได้ประณามว่าคนนั้นเป็นคนบาปคนนี้ที่พระวาจาเมล็ดพืชไปตกแล้วเกิดผลน้อยเป็นคนบาปพระองค์ไม่ได้ตำหนิใครหลังจากพระองค์เทศสอนเล่าอุปมานี้จบแล้วพระเยซูเจ้าก็เพียงแก่ลงท้ายว่าใครมีหูก็จงฟังเถิด ถ้าเราทุ่มเทแสวงหาพระอาณาจักรสวรรค์ในขณะที่หัวใจยังถูกรัดลึงด้วยความสารวนฝ่ายโลกเราก็จะได้รับพระพรแห่งการเติบโตเล็กๆน้อยๆเท่าที่เราให้ออกไป พระเยซูเจ้ายังตรัสตอบอัครสาวกเป็นคำสอนที่น่าสนใจว่าหนึ่ง ถ้าเราปล่อยตัวไม่สนใจเรื่องพระอาณาจักรสวรรค์เราจะห่างจากพระอาณาจักรสวรรค์ไปเรื่อยๆ ถ้าเราเริ่มด้วยความเชื่อเพียงเล็กน้อยความเชื่อจะต่อความเชื่อคนที่มีความเชื่อความเชื่อก็จะเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆคนที่ไม่สนใจเพิ่มพูนความเชื่อความเชื่อที่มีเล็กน้อยเป็นทุนก็จะสูญหายไปด้วย เพราะผู้ที่มีมากจะได้รับมากขึ้นจนเหลือเฟือส่วนผู้ที่มีน้อยจะถูกลิบสิ่งเล็กน้อยที่มีไปด้วย ไม่ใช่หมายถึงพระเป็นเจ้าอยุติธรรมหรือว่าไม่มีความยุติธรรมนะครับสิ่งที่มีในที่นี้คือความเชื่อลูกมีความเชื่อเพียงเล็กน้อยความเชื่อจะต่อความเชื่อ แต่ถ้าลูกมีความไม่มีความเชื่อความเชื่อที่มีก็จะหายไป เพราะฉะนั้นบางคนก็ปิดใจไม่รับฟังพระวาจาของพระความเชื่อก็ยิ่งหายไปใหญ่เลยความเชื่อที่เรามีเล็กน้อยอยู่แล้ว เขาบอกว่า บทอ่านที่หนึ่งและบทพระวรสารเรื่องของประกาศกอิสยาห์ที่บอกว่าฝนและน้ำค้างตกลงมายังผืนดินจะไม่กลับไปจนกว่าจะทำให้เกิดพืชพันธุ์ธัญญาหารดอกไม้ดอกไร่ เช่นกันพระวาจาของพระจะไม่กลับไปจนกว่าจะทำให้จิตใจเรากลับใจเป็นคนดี ส่วนบทพระวรสารพระเยซูเจ้าก็ตรัสว่า ใจคน หลากหลายเราจะต้องทำใจเราให้เป็นใจที่เตรียมพร้อมที่เวลาคนหว่านพระวาจาของพระไปแล้วบังเกิดผล เขาบอกว่า บทอ่านที่หนึ่งและบทพระวรสารเกื้อกูลกันทำให้เกิดข้อปฏิบัติในชีวิตได้นะครับหนึ่ง เราควรจะอ่านหรือฟังพระคัมภีร์อย่างน้อยวันละสิบห้านาที สองใฝ่ฝันอยากรู้จักพระคัมภีร์มากขึ้น หาโอกาสไปฟังบรรยายหรือศึกษาพระคัมภีร์จากหลักสูตรที่จัดเตรียมในโอกาสต่างๆ สาม ลองหาโอกาสไปซื้อพระคัมภีร์เพื่อเป็นสมบัติประจำตัวสักครั้งหนึ่งในชีวิตเป็นจุดเริ่มต้นของการให้ความสำคัญและความเชื่อต่อความเชื่อที่มีอยู่แล้วให้มากขึ้น สี่ คิดเสมอว่าคริสตชนที่ไม่อ่านพระคัมภีร์เป็นคริสตชนแต่ผิวเผิน บทอ่านที่สองนักบุญเปาโลเขียนจดหมายไปสอนคริสตชนที่กรุงโรมว่าอิสรภาพที่แท้จริงคือการได้กลับไปอยู่กับพระเจ้าในสวรรค์ โลกนี้คล้ายจองจำเหนี่ยวรั้งเราเอาไว้ชีวิตเราที่คล้ายเมล็ดพืชไปตกที่กอหนามมีวัชพืชปกคลุมก็ตกอยู่ในสภาพนี้แหละ ไม่มีวันเติบโต อาจจะโตได้สักระยะหนึ่งแต่ต้นหนามก็คุมไว้ไม่ให้โตไปกว่านี้ ทรัพย์สมบัติข้าวของเหนี่ยวรั้งเอาไว้เราคิดว่าดีแต่ที่ไหนได้ตกอยู่ในสภาพนี้ในใจยิ่งไม่สงบยิ่งมียิ่งวุ่นวาย สรรพสิ่งยังมีความหวังว่าจะได้รับการปลดปล่อยจากการเป็นทาสของความเสื่อมสลายเพื่อไปรับอิสรภาพอันรุ่งเรืองของบรรดาบุตรของพระเจ้ารอคอยให้พระเจ้าทรงรับเราเป็นบุตรบุญธรรมให้ร่างกายของเราได้รับการปลดปล่อยให้เป็นอิสระ ขอให้เมล็ดพืชคือพระวาจามาตกลงบนดวงใจของเราที่เป็นเนื้อดินดีนะครับจะได้สงบหลุดพ้นเกิดผลร้อยเท่าบ้างหกสิบเท่าบ้างสามสิบเท่าบ้าง ใครมีหูก็ฟังเถิด สวัสดีครับ
วันพุธที่ สาม มิถุนายนเวลา สิบนาฬิกา สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จออกพบปะสัตบุรุษในการเข้าเฝ้าทั่วไปประจำสัปดาห์ ที่วันนี้ยังคงเป็นการเข้าเฝ้าแบบผ่านการถ่ายทอดสดจากห้องสมุดในวาติกัน โดยในคำสอนแบบต่อเนื่องเรื่องการสวดภาวนา พระองค์ทรงพุ่งความสนใจไปยังการสวดภาวนาของอับราฮัม
Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. La pace sia con voi.
จุดสำคัญในคำสอนของพระสันตะปาปาวันนี้ที่เกี่ยวกับการสวดภาวนาก็คือภาพของอับราฮัม พระองค์ตรัสอธิบายว่า ด้วยความเชื่อของเขาทำให้เรามองเห็น
C'è una voce, una voce che risuona all'improvviso
วิธีใหม่ใน การมีปฏิสัมพันธ์กับพระเจ้า อับราฮัมรับฟังเสียงหนึ่งที่ดังก้องอยู่ในชีวิตของเขา
nella vita di Abramo. Una voce che lo invita
มันเป็นเสียงที่
a intraprendere un cammino
กระตุ้นเขาให้ถอนรกรากออกจากบ้านเกิดเมืองนอน
che sa di assurdo.
ออกจากรากเหง้าของครอบครัวเพื่อมุ่งสู่อนาคตใหม่
Una voce che lo sprona a sradicarsi dalla sua patria.
ที่แตกต่าง อับราฮัมทำสิ่งนี้ด้วยความวางใจ และเพราะพระ สัญญาที่ว่า
Fidarsi di una promessa
พงศ์พันธุ์ของเขาจะ มีจำนวนมากมายเหมือนดั่งดาวบนท้องฟ้า
non è facile, ci vuole coraggio.
ด้วยความวางใจนี้เองจึงเป็นที่มาของวิถีทางใหม่ที่จะเข้าใจใน
Abramo fidò. La Bibbia tace sul passato del primo patriarca.
ความสัมพันธ์ ระหว่างเรากับพระเจ้าได้ และก็ด้วยเหตุนี้
La logica delle cose lascia supporre
เองจึงทำให้ อับราฮัมปรากฏอยู่ในจารีตประเพณีทางศาสนาอันยิ่งใหญ่
che adorasse altre divinità.
ทั้งยิวคริสต์
Forse era un uomo sapiente,
และอิสลาม ใน ฐานะที่เป็นคน
abituato a scrutare il cielo e le stelle, forse.
สมบูรณ์พร้อมของพระเจ้า สามารถอ่อนน้อมต่อพระองค์
Il Signore infatti gli promette che la sua discendenza
ได้แม้พระ ประสงค์ของพระองค์จะเป็นเรื่องที่ยากจะเข้าใจก็ตาม
sarà numerosa come le stelle che punteggiano il cielo.
จากจุดนั้นเป็นต้นมาชีวิตของอับราฮัมผู้มีความเชื่อ
E Abramo parte.
ก็เป็นที่ยอมรับกันในแง่มุมของกระแสเรียก
Ascolta la voce di Dio
เป็นการเรียกร้อง ส่วนบุคคล
e si fida della sua parola.
ให้ดำเนินชีวิตเพื่อจะบรรลุสู่พันธสัญญาของพระเจ้า
Questo è importante. Si
ในหนังสือ
è presente nelle grandi tradizioni spirituali
ปฐมกาลเราได้เห็นการนบนอบเชื่อฟังของอับราฮัมที่มีต่อคำที่เรียกได้ว่าเป็นก้าวใหม่อย่างสุดขีดในพัฒนาการด้านศาสนาของมนุษย์
ebraica, cristiana e islamica, come il perfetto uomo di Dio, capace di sottomettersi
พระเจ้ามิได้เป็นสิ่งแปลกประหลาดในจักรวาลอีกต่อ
a Lui,
ไปในฐานะพระเจ้าที่อยู่ไกลโพ้นที่เราจะต้องหวาด
anche quando la sua volontà si rivela ardua,
กลัว
se non
แต่พระเจ้าของอับราฮัมกลับกลายเป็นพระเจ้าผู้ทรงชี้นำย่างก้าวของเรา
addirittura incomprensibile. Abramo è dunque l'uomo della parola.
ผู้มิ ทรงทอดทิ้งเราและทรงเป็นเพื่อน ร่วมทางในการผจญภัยของเรา
Quando Dio parla, l'uomo diventa recettore di questo.
เขาจะสร้างแท่นบูชาพระเจ้าทุกครั้งที่ออกเดินทาง
Ascoltare il Signore, camminare, dialogare. Gente che mi dicono, ma lei sa,
อับราฮัม จะไปยังทุกหนแห่ง ที่พระเจ้าทรงนำเขา
mi è successo questo e mi sono arrabbiato con Dio.
แม้จะเป็นการทดลองแบบสุดๆกับการขอชีวิตของ อิสอัคบุตร
Ma tu hai avuto il coraggio di arrabbiarti con Dio?
ชายของเขาก็ตาม แต่พระเจ้าก็ ทรงยับยั้งมือของอับราฮัมที่พร้อมจะ
Sì, mi sono arrabbiato.
ฆ่าอิสอัคไว้
E questa è una forma di preghiera,
ทั้งนี้เพราะทรงเห็นแก่การเชื่อฟัง อย่างที่สุดของเขา
perché solo un figlio è capace di arrabbiarsi, a parlare come un figlio col suo papà.
ขอให้เรา เรียนรู้จากอับราฮัมที่จะสวดภาวนาวอนขอด้วยความเชื่อ
Ascoltarlo,
ฟังก้าวเดินไปและร่วมสนทนากับพระองค์ไปจนถึงจุดที่จะต้องถกเถียงกัน
rispondere, discutere, ma trasparente,
แต่ก็ขอให้ยอมรับ พระวาจา
come un figlio col papà.
ของพระองค์ด้วยยินดีเสมอ
Così ci insegna Abramo
และนำไปปฏิบัติ
a pregare. Grazie.
เที่ยงวันอาทิตย์ที่ เจ็ด มิถุนายน วันสมโภชพระตรีเอกภาพ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จออกนำสัตบุรุษสวดทูตสวรรค์แจ้งข่าวณลานหน้ามหาวิหารนักบุญเปโตรนครรัฐวาติกัน วันนี้พระองค์ตรัสกับสัตบุรุษว่า พระเจ้าทรงรักโลกแม้โลกจะมีบาปอยู่ก็ตาม
Cari fratelli e sorelle, Buongiorno.
ในการแบ่งปันก่อนทรงนำสวดสมเด็จพระสันตะปาปาทรง นำแรงบันดาลใจมา
Il Vangelo di oggi, festa della Santissima Trinità,
จากพระวรสารวันอาทิตย์สมโภชพระตรีเอกภาพของ นักบุญยอห์นบทที่สามข้อสิบหกถึงสิบแปด
mostra col linguaggio sintetico dell'Apostolo Giovanni
ซึ่งเป็นตอนที่พระเยซูเจ้าทรงสนทนา
il mistero dell'amore di Dio per il mondo,
กับนิโคเดมัส โดยทรงเน้นถึงความรักของพระเจ้าที่ทรงมีต่อ
sua creazione.
โลก
Nel breve dialogo con Nicodemo,
พระองค์ทรงตั้งข้อสังเกตว่า
Gesù si presenta come colui
ในบท สนทนาสั้นๆระหว่างพระเยซูเจ้ากับนิโคเดมัสนั้นพระ
che porta a compimento
เยซูเจ้าทรงแนะนำองค์ว่าทรงเป็นพระผู้ที่ทรงทำให้แผนการแห่งความรอดของพระบิดาเจ้าเพื่อโลกบรรลุผลสำเร็จ
il piano di salvezza del Padre in favore del mondo. Egli afferma: Dio ha tanto amato il mondo.
พระเยซูเจ้าทรงยืนยันว่า
Queste parole
เพราะพระเจ้าทรงรักโลก
stanno a indicare che l'azione delle tre persone divine,
อย่างมากจึง ประทานพระบุตรแต่องค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่
Padre, Figlio e Spirito Santo,
เชื่อในพระบุตร จะไม่พินาศแต่จะมีชีวิตนิรันดร์
è tutta un unico disegno di amore che salva l'umanità, il mondo.
แล้วพระสันตะปาปาตรัสอธิบาย ว่า
È un disegno di salvezza
พระวาจาเหล่านี้เป็นการ บ่งบอกถึงการกระทำของทั้งสามพระบุคคล
per noi. Dio ha creato il mondo
คือพระบิดาพระบุตรและพระจิต
buono, bello,
เป็นแผนการแห่งความรักแผน
ma dopo il peccato
เดียวที่จะช่วยมวลมนุษยชาติและโลก
il mondo è segnato dal male e dalla corruzione.
ให้รอด โลกถูกตราไว้ด้วยความชั่วช้าและการคอร์รัปชัน
Noi uomini e donne
และเรามวลมนุษย์ทั้งชายและหญิงล้วนเป็นคนบาป
siamo peccatori. Pertanto Dio potrebbe intervenire per giudicare il mondo,
ด้วยเหตุนี้พระเจ้าก็สามารถที่จะยื่นพระหัตถ์เข้ามาตัดสินลงโทษโลกได้เพื่อจะทำลาย
per distruggere il male, castigare i peccatori. Invece
ความชั่วช้าและลงโทษคนบาป
Egli ama il mondo, nonostante i suoi peccati.
แต่พระองค์ก็มิทรงทำเช่นนั้นเพราะพระองค์ทรงรักโลกมากทั้งๆที่โลก
Dio ama ciascuno di noi,
เต็มไปด้วยบาป
anche quando sbagliamo e ci allontaniamo da Lui.
พระเจ้าทรงรักเราทุกคนแม้เราจะทำ ผิดพลาดและตีตัวออกห่างจากพระองค์ก็ตาม
Dio Padre ama talmente il mondo che per salvarlo
แล้วทรงเน้น
dona ciò che ha più di prezioso,
ย้ำว่า พระเจ้าพระบิดาทรงรักโลกมาก
Figlio unigenito, il quale dà la sua vita
และเพื่อ จะช่วยโลกให้รอด พระองค์จึงทรงประทานพระบุตรแต่องค์เดียวของพระองค์
per gli uomini. Risorge, torna al Padre e insieme a Lui manda lo Spirito Santo.
ดัง นั้นพระตรีเอกภาพจึงเป็นความรัก
La Trinità, quando,
ทั้งหมดก็เพื่อรับใช้โลก
quando Gesù afferma che il Padre ha dato il suo Figlio unigenito,
ที่ซึ่ง พระองค์ทรง ประสงค์จะช่วยให้รอดและสร้างมันขึ้นมาใหม่
ci viene spontaneo pensare
แล้วทรงตั้งข้อสังเกตว่า
ad Abramo e alla sua offerta del figlio Isacco,
วันสมโภชพระตรีเอกภาพนี้จึงเป็นการเชื้อเชิญ
da cui parla il libro della Genesi,
เราให้ตราตรึงใจไปกับความงดงามของพระเจ้าอีกครั้ง
e confidare in Lui.
หนึ่ง และอ้าแขนรับความรัก ของพระองค์ที่ทรงมอบให้เราโดยผ่านทางพระเยซูคริสต์เจ้าด้วยยินดี
Questa è la vita cristiana. Amore, incontrare Dio,
นี่คือความเชื่อ
cercare Dio, e Lui ci, ci cerca per primo,
ขอให้เราได้พบกับพระองค์และไว้วางใจ ในพระองค์
Lui ci incontra per primo.
และนี่ก็คือชีวิตคริ สตชน
La Vergine Maria, dimora della Trinità,
คือเพื่อที่จะรัก
ci aiuti a accogliere con cuore aperto
เพื่อ ที่จะได้พบ กับพระเจ้า เพื่อที่จะเสาะแสวงหาพระองค์
l'amore di Dio che ci riempie di gioia
และพระองค์ ก็จะทรงเสาะหาเราก่อน
e dà senso al nostro cammino in questo mondo,
พระองค์จะทรงพบเราก่อน
orientandolo sempre alla meta che è il cielo.
ต่อมาหลังสวดทูตสวรรค์แจ้งข่าว สมเด็จพระสันตะปาปาทรงภาวนาเพื่อบรรดาประเทศที่ยังคงได้รับผลกระทบอย่างหนัก จากโควิดสิบเก้า
Saluto tutti voi.
นอกจากนี้พระองค์ยังตรัสถึงเดือนมิถุนายน
È la fonte
เดือนที่คริสตชนระลึกถึง
dove sempre possiamo attingere la misericordia,
ดวงพระฤทัยศักดิ์สิทธิ์ยิ่งของพระเยซูเจ้าเป็นพิเศษ
il perdono, la tenerezza di Dio.
พระองค์ตรัสว่า มันเป็นการ แสดงความจงรักภักดีที่เรา
Possiamo farlo
มีต่อความเป็นพระอาจารย์ด้านจิตวิญญาณผู้ยิ่ง
soffermandoci su un passo del Vangelo,
ใหญ่
sentendo che al centro di ogni gesto,
กับความเรียบง่ายของพระองค์ ในหมู่ประชากรของพระเจ้า
di ogni parola di Gesù, al centro c'è l'amore,
แน่นอน ความเป็นมนุษย์และพระหฤทัยศักดิ์สิทธิ์ยิ่งของพระเยซูเจ้านั้น
l'amore del Padre.
เป็นบ่อกเกิด
Gesù,
ที่ซึ่งเราสามารถจะรับพระเมตตา
fa il mio cuore
การให้อภัยและ
che si assimigli al tuo.
ความอ่อนโยนของพระเจ้าได้เสมอ
È bella preghiera.
เราสามารถทำอย่าง นั้นได้ด้วยการมุ่งเน้นไป
Fa il mio cuore simile al tuo.
ยังใจความในพระวรสาร ให้รู้สึกว่าณใจกลางของทุกพระอิริยาบถ
È una bella preghiera, piccolina, per pregare questo mese.
ของ ทุกๆพระวาจาของพระเยซูเจ้านั้น
La diciamo insieme adesso. Gesù,
มี ความรัก
che il mio cuore
มันคือความรัก
si assomigli al tuo.
ของพระบิดาเจ้า นอกจากนี้เราก็ยังสามารถจะทำเช่นนั้น
Un'altra volta. Gesù,
ได้อีก
che il mio cuore
ด้วยการเคารพศีลมหาสนิท
si assomigli al tuo.
ที่ซึ่งความรักนี้แสดงออกในศีลศักดิ์สิทธิ์
Auguro a tutti una buona
ดังนั้นจิตใจของเราก็ด้วยที่
domenica.
ทีละเล็กละ
Stavo per dire una buona e calda domenica,
น้อยจะมีความอดทนมากขึ้น
una buona domenica.
จะโอบอ้อมอารีมากขึ้น และจะมีเมตตามากขึ้นเป็นลำดับ
Per favore, non dimenticatevi di pregare per me. Buon pranzo e arrivederci.
วันพุธที่ สิบ มิถุนายน เวลา สิบ นาฬิกา สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส เสด็จ ออกพบปะสัตบุรุษในการเข้าเฝ้าทั่วไปประจำ
Santo Padre dà ora inizio all'udienza generale
สัปดาห์ผ่านการถ่ายทอดสดจากห้องสมุดในวาติกัน
introducendola con il segno della croce e il saluto liturgico.
วันนี้พระองค์ยังคงสอนคำสอนแบบต่อเนื่องเรื่องการสวด
Disponiamoci ad accogliere la sua parola e a ricevere la sua benedizione.
ภาวนาต่อไป โดยทรงเน้นไปที่เรื่องราวของยาโคบปล้ำสู้กับพระเจ้า
Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. La pace sia con voi.
สมเด็จพระสันตะปาปาทรงสะท้อนให้เห็นถึงชีวิตของผู้เฒ่ายาโคบ ซึ่งเรื่องราวของเขาบอกเล่าไว้ในหนังสือปฐมกาลบทที่ ยี่สิบห้า ข้อ สิบเก้า ถึง สามสิบสี่
Cari fratelli e sorelle,
พระองค์ทรงอารัมภบทถึงเขาว่าเป็นชายผู้พัฒนาพรสวรรค์ชั้นเลิศของเขาได้อย่าง
buongiorno.
ชาญฉลาด
Proseguiamo la nostra catechesi sul tema della preghiera.
หรืออาจจะเรียกได้ว่าเขาเป็นมนุษย์ที่ชอบทำอะไร ด้วยตนเอง
Il libro della Genesi, attraverso le vicende di uomini e donne
เป็นผู้ ที่สมหวัง ได้ด้วยความเฉลียวฉลาดของตน
di epoche lontane,
เรื่องราวในพระคัมภีร์บอกเราเกี่ยวกับ
ci racconta storie in cui noi possiamo
ความสัมพันธ์อันยากลำบากของยาโคบกับเอซาวผู้เป็น พี่ชายที่ตั้งแต่แรกไม่เคยเอาชนะยาโคบได้เลยสักครั้ง
rispecchiare la nostra vita. Nel ciclo dei patriarchi troviamo anche quella di un uomo
และถึงแม้ยา โคบจะเป็นลูกชายคนเล็ก
che aveva fatto
แต่เขาก็ใช้กลอุบายจนได้รับพรและสิทธิบุตรคนหัวปี
della scaltrezza
จากอิสอัคผู้เป็นบิดา
la sua dote migliore,
นี่เป็นเพียงแค่ตอนแรกในซีรีส์ยาว
Giacobbe.
เรื่องของกลอุบายที่คน
Il racconto biblico
ไร้ยางอายผู้นี้สามารถทำได้
ci parla del difficile rapporto che Giacobbe aveva con Suo fratello Esaù.
และเพื่อจะประสบความสำเร็จในชีวิตดูเหมือนยาโคบจะจัดการผ่านกลอุบายของเขา
Che il nome Giacobbe significa qualcosa di chi sa muoversi
แม้กระทั่งเมื่อตอนที่เขาถูกบีบบังคับให้ต้องหนีหน้าพี่ชายไปก็ตามแต่เขาก็สามารถ
non direttamente, significa quella scaltrezza nel muoversi.
สร้างฐานะให้กับตัวเองร่ำรวยขึ้นมาจนได้แต่งงานตามคำสัญญา
Costretto a fuggire lontano dal fratello nella sua vita,
แต่ก็มีบาง อย่างขาดหายตกหล่นไปอยู่มาวัน
pare riuscire in ogni impresa.
หนึ่งเขาได้ยินข่าวจากทางบ้านจึงออกเดินทางไปยังบ้าน
È abile negli affari,
เกิดเมืองนอนของตนที่ซึ่งพี่ชายของเขายังคงอาศัยอยู่
si arricchisce molto, diventando proprietario di un gregge enorme.
เมื่อยาโคบเดินทางมาใกล้จะถึงบ้านเขาก็หยุดชั่วครู่พลาง
Giacobbe, Giacobbe, diremmo con linguaggio moderno,
สงสัยว่าจะ
è un uomo che si è fatto da solo,
มีอะไรรอเขาอยู่ที่บ้านเมื่อเขากลับไปถึง
con l'ingegno,
และตรงนี้นี่เองที่เขาได้ไตร่ตรองว่าเขาจะได้รับการต้อนรับ
la scaltrezza,
เช่นไร
riesce a conquistare tutto ciò che desidera.
ทันใดนั้น เองชายแปลกหน้าคนหนึ่งก็เข้ามารวบตัวเขาและเริ่ม ปล้ำสู้กัน
Gli manca qualcosa?
แล้วพระองค์ตรัสอธิบายโดยทรงอ้างอิงข้อคำสอนว่า
Gli manca
จารีตประเพณีของพระศาสนจักร
il rapporto vivo con le proprie radici.
ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของการสวดภาวนาที่เสมือน เป็นการต่อสู้ของความเชื่อและเป็นชัยชนะของความขยันหมั่นเพียร
Un giorno sente il richiamo di casa, della sua antica patria. Non sarai mai l'uomo che cammina così, ma diritto.
หลัง ปล้ำสู้กับชายแปลกหน้ามาตลอดทั้งคืน
Gli cambia il nome, gli cambia la vita, gli cambia l'atteggiamento.
ในที่สุดยาโคบก็เอาชนะคู่ต่อสู้ของ เขาได้
Ti chiamerai Israele perché hai combattuto con Dio
ใน ขณะที่ตัวเขาเองเคล็ดขัดยอกบริเวณข้อต่อสะโพก
e con gli uomini e hai vinto.
และหลังจากถามชื่อของยาโคบแล้วชาย แปลกหน้าก็บอก
Allora anche Giacobbe chiede all'altro: svelami il tuo nome.
กับเขาว่า ชื่อ ของท่านจะมิใช่ยาโคบอีก ต่อไป
Quello non glielo rivela,
แต่จะเป็นอิสราเอ ล เพราะ
ma in compenso lo benedice.
ท่านสู้กับพระเจ้าและมนุษย์จนชนะ
Giacobbe capisce di aver incontrato Dio faccia a faccia.
เขา ปฏิเสธที่จะบอกชื่อกับยาโคบแต่กลับอวยพรเขาแทนยาโคบก็ เข้าใจได้ในทันทีว่าเขาได้พบกับพระเจ้าแล้วแบบซึ่ง
Lottare con Dio, una metafora della preghiera.
ซึ่งหน้า จากนั้นสมเด็จพระสันตะปาปาจึงตรัสอธิบาย
Altre volte
ว่า
Giacobbe si era mostrato capace
การปล้ำสู้กับ
di dialogare con Dio,
พระเจ้านั้นคือภาพพจน์สำหรับการ
di sentirlo come presenza amica e vicina,
สวดภาวนา ยาโคบผู้ประสบความสำเร็จในชีวิตมา
ma in quella notte, attraverso una lotta che si
ตลอดด้วยความพยายามของตนเองระลึกตัวอยู่เสมอว่าตนเป็นมนุษย์
protrae a lungo e che lo vede quasi soccombere,
ปุถุชนที่สั่นกลัว เพราะครั้งหนึ่งยาโคบมีแต่ความอ่อนแอและหมดหนทางที่จะแสดงตนต่อพระเจ้า
il patriarca esce cambiato. Cambiare il nome, cambiare il modo di vivere,
นี่คือเมื่อ ตอนที่เขาได้รับพรจากพระเจ้าซึ่งเมื่อเขาเดินขโยกขเยกเข้าไปในดินแดนแห่งพันธสัญญาด้วยความอ่อนแรง
cambiare la personalità. Esce cambiato.
นั้น
Per una volta
เขาทั้งเปราะบางและ บาดเจ็บแต่มีจิตใจใหม่
non è più padrone della situazione. La sua scaltrezza non serve. Nel momento che io mi sento poveraccio,
ที่สุดพระองค์ตรัสสรุปว่า เราก็เช่นกัน
Non dovremo temere, perché in quel momento
เรามีนัดกับพระเจ้า ในยามค่ำคืน ในค่ำคืนชีวิต ของเราใน
Dio ci darà un nome nuovo
หลายๆค่ำคืนในชีวิตของเรา
che contiene il senso di tutta la nostra vita,
มันช่างเป็นช่วง เวลาที่มืดมน เป็นช่วงเวลา
ci cambierà il cuore
แห่งบาป ช่วงเวลาแห่งความ สับสน
e ci darà la benedizione
มันช่างเป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึกโดดเดี่ยว
riservata
และรับรู้ถึงจุดอ่อนของเราได้เมื่อพระเจ้าเสด็จมาหาเรา
a chi si è lasciato cambiare.
แต่แน่นอนในช่วงเวลานั้นเราไม่ ต้องหวาดวิตกอีกต่อไป
Questo è un bel invito a lasciarci
เพราะพระเจ้าจะประทานชื่อใหม่ให้กับเรา
cambiare.
ซึ่งชื่อนี้จะมีความหมายต่อทั้งชีวิตของเรา
Lui sa come farlo, perché conosce ognuno di noi.
และ พระองค์จะประทานพระพรที่สงวนไว้สำหรับผู้ที่ยอม ให้พระองค์เปลี่ยนแปลงชีวิตเท่านั้น
Signore, tu conos- mi conosci. Può dire ognuno di noi: Signore, tu mi conosci, cambiami. Grazie.